ส่งงานรอบค่ำนะครับกับ Ford Next Gen นะครับ Nextgen Wildtrak นะครับ เปิดระบบไฟส่องสว่างต้อนรับนะครับ เมื่อกุญแจเข้าใกล้รถเนี่ย ไฟจะติดนะครับ เนี่ยไม่ต้องกดอะไรเลย ไฟติดเองนะครับ เปิดปิดได้ผ่านจอกลางนะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ ถอยออกมาไฟดับนะ เห็นไหม เดินเข้าไปไฟติดนะครับ เป็นระบบไฟต้อนรับ เปิดระบบเพิ่มเติมนะครับ การส่องสว่างนะครับ เปิดไฟส่องสว่างแยกส่วนได้นะครับ ระบบ Zone Lighting ที่มีในโฆษณานะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ต่ำนะครับ มันไม่ให้เปิด ปกติก็เปิดได้นะครับผม ส่วนเมนูไฟส่องสว่าง ต้อนรับนะครับ ก็จะอยู่ที่ตั้งค่ารถยนต์นะครับ การส่องสว่างครับ นี่ไฟส่องสว่างต้อนรับนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ใช้ก็เปิด ง่ายๆนะ แล้วก็มีเพิ่มตัววัดการกระจายกำลังของล้อนะครับ ล้อทั้ง 4 ล้อนะ ถ้าเป็นขับ 2 ก็วัด 2 ล้อหลัง เพิ่มโหมดขับขี่นะครับ จากเดิมที่มี 4 โหมดนะครับ ตัวนี้เป็นขับ 2 เพิ่มขึ้นมาให้ครบนะครับ โหมดสปอร์ตนะครับ เร่งแรงสะใจ ถนนลื่นมีอยู่แล้วนะครับ โหมดโคลนโหมดทรายนะครับ มันก็จะปิด traction control นะครับ ให้ล้อปั่นโคลนได้เต็มที่ โหมดทรายนะครับ ก็จะปรับการจับABS นะครับ จับเบรกหลังนะครับ ให้ทำงานให้เหมาะกับทราย โหมดไต่หินนะครับ ก็ไปปรับที่ล้อหลังเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยครับผม ส่งงานรอบดึกนะ